มัอนี้ก็ถือว่าค่อยคำลงแรงกันแล้วพี่น้องเอ้ยบาวพอนวิไลมาเล่าส่วนมักเพชรมื่อนี้ล่าส่วนมังเอือดมากกมาผู้เดียวเมื่อกับเมื่อผู้เดียวขับลํำทำเพลงตามธรรมศาตรบ้านตัวเองนี่ละบาวพอนวิไลน่ะนี่ตัดชุมซอดชุมหกชุมนั่นเพื่อจิจูดเห็ดส่วนมักเพชรพอเฮอได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ทำมาแล้วก็ตัดไม้หัวไม้ห้าวเอาเมื่อเปล่าพรวิไลใส่ชีวิตบรรนอกคอกหน้ากัจแนวนี้ละได้ผู้ได้มีเวลาเวลามาลิ้นนำเป้่าพรวิไลได้อ อันนี้ก็จะเอาไปเห็ดฟื้นพี่น้องเอ้ยเห็ดดิน้นเห็ดรั่วเห็ดฟื้นตะก็มันตายแล้วก็จุดดังไฟหนึ่งเข้าตอนนี้แล้วชีวิตเปล่าพอดีไลยสงสัยชีวิตแบบธรรมชาติ I yeah. เด้อทุกคนเด้อเจ็บมือแล้วฟันบบได้แล้วความเจ็บมือจับผานี่ก็ได้ท่นนี้แล้วฟื้นนะเอาไว้ให้มันตายแล้วจ,จะเอากระแสะมาเปย์เอาเด้อทุกคนเด้อผู้ได้มีเวล,เวลาเคันบบมีทางไปทางเลาะทางเที่ยวคันบบไปเหนือไปใต้ ผู้ใดอยากมายาม่ามเบาพรวิไลก็มาได้เดิมมาช่วยทางส่วนวัเพชรช่วงนี้นะเบิ่งตื้มจากสี่ห้ามือจุบันนี้สิจุดจุดแล้วก็สิปุ๊กแล้วได้ <c oughs> มีเวลามาซอยได้คันมันเป็นมากปีหน้าก็ระให้กินอยู่ประมาณจะกกอบจาก,กำ เด้อทุกคนเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์บาพรวิไลเด้อทางช่องยูทูบเนาะอ้าวบันนี้จะได้อําลาพาจักเมื่อยาวเมื่อเื่นแล้วมืออื่นจังจิมาอีกมืออื่นจังจิมาเมือ่อเด้อทุกคนเด้ออ้าวขอขอบอกขอบใจไปก่อน